คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ ปกติพิเศษ VIP เนาะอันนี้ต้องเขียนสลับกันนะคะเพื่อนๆพิเศษปกติ VIP ของวันที่ 17 นะคะ สูตรวัดใจ 3 นอยนะคะเพื่อนๆมาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะพิเศษนะคะออก 022 นะคะ แล้วก็ 21 ไม่เข้านะคะ รอบธรรมดา 965 แล้วก็ 14 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เข้า 14 นะคะ แตกตรงๆเลยเนาะ เข้าตรงๆนะคะ 65 ไม่เข้านะคะ VIP นะคะ 162 แล้วก็ 08 นะคะ ไม่เข้าเนาะ เข้านอยเดียวนะคะ 14 เนาะ อันนี้ก็ไม่มี 08 นะคะ ต้องไม่มีเลข 8 มาจับวินให้นะคะ มาดูของวันนี้นะคะเพื่อนๆมีเลข 1 นะคะ เลข 3 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะคะ ต้อมจะจับวินเลขในตารางให้ 6 ชุดนะคะเนาะ 6 ชุดนะคะ มาดูเลยนะคะ 13 1551 เนาะ 1661 1771 นะคะ 3553 3663 3773 นะคะ 5665 5775 นะคะ และชุดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 6776 นะคะ ถ้าชอบนะคะก็ตามได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเพลิดเพลินกับการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ เนาะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูมดนะคะ มดไปตัวไหนบ้างนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ